คิดที่ การที่เราจะคิดสโลแกนให้ดีได้เนี่ย มันก็ควรจะเป็นสโลแกนที่คลาสสิก มันก็ต้องกลับไปคิดว่า ไอ้แนวความคิดอะไรที่มันอยู่ได้นานที่สุด มันก็เป็นเรื่องของพุทธ พุทธเนี่ยคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเราถูกมาปรับใช้กับการทำธุรกิจ หรือการทำสโลแกน หรือการโฆษณา พอเราพูดแบบนี้เนี่ย ก็ย่อมเป็นความคิดที่ถูกต้องตลอดไป ก็คือทำมื้อนี้ให้ดีที่สุด วิธีที่จะทำเล่าเนื้อหาที่ลึกซึ้งให้คนเข้าใจได้ง่าย เพราะเนื้อหามันลึกอยู่แล้ว situation หรือเหตุการณ์ต้องง่าย เพราะถ้าไม่ง่าย มันจะเล่าลึกไม่ได้ เรื่องก็เลยเป็นเรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายนั่งคุยกัน ไอ้ผู้ชายก็ถามว่าเป็นอะไร คิดอะไรอยู่ ผู้หญิงก็บอกว่าคิดเรื่องอนาคต แล้วท้ายที่สุดมันก็กลับมาตรงที่ว่า คิดแล้วไง หนังพยายามจะบอกว่าคิด คิดอนาคตแล้วไง แล้วมันยังมาถึงไหม และไอ้การคิดที่ในเรื่องที่ยังมาไม่ถึง แล้วเกิดเป็นทุกข์ขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้เรากำลังทุกข์กับในสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้น พระเลยบอกว่าปัจจุบันเป็นเวลาอันประเสริฐสุด มันก็เป็นแบบนี้ ก็อยากให้คนได้ได้รับคอนเทนต์นี้ มองเห็นความคิดที่มันอยู่ในภาพยนตร์ หวังว่าหวังว่าอยากให้มองเห็นสิ่งเหล่านี้ และหวังว่าไอ้ความคิดที่ท่านเห็นนั้นเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตท่าน หวังแค่นี้ ส่วน barbqplaza ก็นับว่าได้เป็นผู้เลือกสิ่งที่ดีเข้ามาในอยู่ภาพยนตร์แล้ว นับว่ามีสายตาที่เฉียบแหลมที่มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ต่อผู้คน นี่นี่ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งนะ ของคนที่ได้ตัดสินใจและได้ทำมันขึ้นมา